กาวีต่อนะครับ เก่งจบเอฟเคละ มาแล้ว
If being able to protect the innocent means to suffer relentlessly from a bloodlust,
ความเสียหาย ไม่ได้กี่ตัว
then I
ถอย
take it on.
ต้องการกำลังเสริม ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหตัวเรนมาครับ เอิดตัวเรนเอิดนะเอิด
Bloody pursuit!
ไหวนะตัวเรนนะมันเป็นไหวไหว ไหวไหวไหว
Wheel of blood!
อย่างนี้สิครับ ตัวเรนเอิดนะเข้ามาสัก เข้ามาในป่าเลย
My back.
ไปแอบดูแล้วเปล่า
โจมตี ได้เลย
ลุงกำลังขี้อยู่
Bloody pursuit!
ถอยก่อน
แค่เราเอฟเคนะที่
เรากำลังถูกโจมตี
มาละมาทอดมาทอดมาละเออ นี่จริงๆอีอ่ะอะไรเนี่ยอ่ะ จะตีลุงนะ ไม่ยอมนะเดี๋ยวกระโถนตีหัวเลยเติมพลังก่อน โอเค
One must surpass their worst to become indomitable.
ถอย
First blood!
มาทอดไปแล้ว
ถอย
กัดสักทีไปก่อนนะโอ้โห ตัว แรก
You have defeated an
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตีลุงนะ มาเรื่องลุงนะเอากระโถนตีหัวไปแล้วตัวนึง
ถอย
มันเดินเพลินๆเลย
ต้องการกำลังเสริม
ไปฟาร์มป่าเลย ตีก็ไม่โดน ตัวแรกก่อน
ต้องการกำลังเสริม
ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับ ตัวขี้ตัวขี้มาแล้ว ตัวขี้มันจะตีมังกรนะเราดูนะ
If being able to protect the innocent means to suffer relentlessly from a bloodlust,
โอ้โห
then I.
ช่วยดู
อือ
คริสซี่
อือ อือ อือตีเล่น
You have defeated an enemy.
ไปก่อนสองตัว เช้าเช้านะไปก่อนสองตัว ฟาร์มพัง ช้าไปก่อน
ถอย ได้เลย
ฟาร์มป่าพังๆเดี๋ยวกระโถนตีหัวนะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขาฟิตไปก่อน เอ้าตัวที่สามมาไป อืออือไม่ได้ไม่ถึง อือ ตามไปก่อน
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวซื้อรองเท้าสเก็ตสักอันก่อนนะ
ถอย
เดี๋ยว ตีก้นเพลนัดหน่อย ฟาร์มฟาร์มมังกรก่อนนะ
ถอย
ก็มีเงินมีทองตลอดปี
โจมตี Abyssal Dragon ถอยก่อน
มามาก็หมดนะ
Dragon has been
โอเค
The innocent means to suffer relentlessly from bloodlust.
ตามป่าไปก่อน ไอ้จังหวะดีๆนะ
I take it on.
ปล่อยตรงเล่นอีกรอบนึง ไม่มาดี ตรงนี้ก็ป้อมตบตีหัวลุงเก่งนะ
โจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
It's up to the possessor to determine if
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวฟาร์มไปก่อนนะ
their power is for good or for evil.
Executed.
ถอย
เช้าก็ประมาณนี้นะ
Your team
ศัตรูเลนถอยไปแล้ว
ฟาร์มต่อไปก่อน ฟาร์มไม่ใช่
เลนกลางระวังด้วย
ฟาร์มไม่มาดีนะ
ช่วยดู คริกซี่
ช่วยเพื่อนฟาร์มเอาไปก่อน
ช่วยดู คริกซี่
โทษโทษขี่จรวดไป อุ๊บ ถึงไหม ดูทำเลก่อนมาแล้วไป ไป
My patch.
ไม่ปล่อย จะกดไม่เป็นวะ
It hides in my cape during combat.
ไปฟาร์มต่อไปก่อน
ช่วยดู เทวดา
An enemy has been defeated. Double kill.
It's up to the possessor to determine if their power is for good or for
ป้องกัน เทวดา
ไป
evil.
ไปสิ
An ally has been defeated.
ได้ได้หม้อทอด จะพลาดหรือไม่
ขอโทษด้วย
หม้อทอด ได้อยู่โอเค
Ultimate.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ผมตีหม้อทอดไปแล้วนะดื้อนะ
Bloody pursuit!
เช้าไม่มีอะไรนะ เอากระโถนตีหัวอย่างเดียว
Ultimate.
ไปล่องหมดล่องหน
He owes me the truth behind the ruthless tragedy of that night.
ล่องหนไปก่อน
An ally has been defeated.
ไปอีโต้ละ โต้ตีหัวนะ เลดเกมมันก็เล่นตามนี้ครับตาม ตามทีมสนับสนุนที่เขาให้ มา
A letter from me beckons your end.
อะไรสู้ไม่ได้แล้วก็ ถอยก่อน โอ้ที่ไม่มีนะ แล้วก็ฆ่ามังกรเข้าก่อนใช้เวลาประมาณสิบวิเห็นไหม ช่วยช่วยกันช่วย ไอ้โอเค
Has been defeated.
มีที่เอกนะมีที่เอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
ได้อยู่นะ เดี๋ยวช่วยกัน ช่วยเพื่อนฟาร์มป่า
ถอย
ช่วยรีบก่อน
ถอย
โอเค
An ally has been defeated.
ถอย
เกมพอช่วงแรกกลางๆเกมอาวุธเยอะนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ลุงน่าจะกระโถนตีไม่ไม่ตายนะ
ถอย
ตายไปก่อนโอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ข้างล่างกำลังชุลมุนชุลเกนะ
Combat.
เดี๋ยวเข้าในหมดล่องหนก่อน
Onslaught.
โอเคล่องหนละมาดูว่าลุงฆ่าได้กี่ตัวนะ หนึ่งตัวตัวเล่น
Onslaught.
สองตัวจบจบจบไปโอเคโถนตีหัวได้แล้วเทลามนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะตีเลยเนี่ย อืม ไปตามเทลเล็กกัน
เคลียร์คลิปเลนกลางที
ตอนนี้เขาไม่มีอะไรมากนะตังไว้ก่อน โซโล่ตังไว้ก่อน
Dragon and Slayer have โจมตี
From bloodlust.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ข้างนามาข้างนามา
โจมตี
มีตัวแล้วไปช่วยแล้ว
Nice assist.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ตัว เกียรตินี้มาดีนะยังไม่เกิด แต่เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ สมัยดีช้างนามาละ ช้างนาหนีนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
เราไม่หัวละอ่ะฟาร์มไปก่อน ขอฟาร์มไปน่าจะจบเร็วเกมนี้นะไม่มีอะไรผิดพลาดก็จบเร็ว
Your team has destroyed a tower.
โอเค
An enemy has been defeated.
เอานะตีละ
Your team has destroyed a tower.
ตีเก่งก็ ตีมั่วนะ ตูเลนใหม่ละตูเลน น่าจะจบก็ตูเลนนะ
Dominating.
ช้างนาช้างนา
ช่วยดู
ช้างนาช้างนา
เทวดา
ช้างนาช้างนาไม่ต้องไปนะ อย่าโลภนะตอนนี้มาดีแล้ว โอเคโอเคโอเค
กำลังไป
นี่มาดี ตามกัน
ช่วยดู
ถ้าเราจบนะกินเลนไปเรื่อยๆ
เทวดา
นะครับ
Your team has destroyed a tower.
ผมตีหัวเรียบร้อยแล้ว ตามต่อไปก่อน อืม
The lack of self-discipline transforms men into beasts.
ต่อไป ช่วยดู ก่อน
An ally has been defeated.
มาพอดีนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะน่าจะไม่ยากละน่าจะจบ
Your team has destroyed a tower.
น่าจะจบเร็วๆนี้นะ ตามก่อนตาม
Your team has destroyed a tower.
ตามเพื่อนกันนะ มีคนมามีคนโมโห โหเหรอโมโหใช่ไหมโมโหใช่ไหมโมโหใช่ไหมตายเถอะ
โจมตี มอทอส
อะไรเนี่ย
Onslaught.
มาทอดมาแล้วมาทอด ไปไปไป
Legendary!
โอ้โห
Tremble and repent,
ขอโทษ
or we will meet again.
ไปซะ ไปโอ้โหเพิ่มพลังเพิ่มพลังเหรอเพิ่มพลัง อันนี้ก็ ก็เล่นแบบคุ้มๆไว้ก่อนนะ victory ไปก่อนเกมแรกนะของวันนี้ แล้วก็ตอนตีหัวกี่คน ก็จะเกม ล้างหน้า มีคนรักนะ สังหารไปโอเคเลย ใช้เล่นด้วยเหรอ พอก่อนนะโอเคสกอร์สูสีนะ ไปดูก่อน